ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคหวนคืนแดนอนธการตอนที่ 93 ในโลกหินหนืดที่สงัดวังเวงเป็นนิจสินการเวลาไม่ต่างจากเม็ดทรายที่ไหลผ่านง่ามนิ้วอย่างเงียบงัน และคืนวันที่ผันผ่านก็ยากจะทำให้หินหนืดที่กว้างไกลไร้ขอบเขตนั้นมีความเคลื่อนไหวใดๆ เมื่ออยู่ที่นี่การเวลาคล้ายเปลี่ยนเป็นเล็กกระจิตลิดไม่ควรค่าให้เอ่ยถึงหลังจากนั้นเวลา1 เดือนก็ได้ไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วใน1 เดือนนี้ต้องบอกว่าการฝึกยุทธของเสี่ยวเหยียนก้าวกระโดดเป็นอย่างมากโดยมีมุกอัคคีเป็นตัวเสริมหลังจากเสี่ยวเหยียนใช้มุกอัคคีไป50 กว่าเม็ดแล้ว ภาชนะที่เอาไว้เก็บปานยุทธก็เริ่มพองขยายเหมือนกับว่าใกล้จะบรรลุระดับต่อไปปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่บ่งบอกว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนมาถึงระดับจักรพรรดิ5 ดาวขั้นสุดแล้วเพียงรอจังหวะเหมาะเสี่ยวเหยียนก็จะขึ้นสู่ระดับต่อไปได้บรรลุถึงระดับนี้แล้วเสี่ยวเหยียนเองก็คิดในใจว่าไม่ควรจะฝึกต่อไปด้วยความรีบร้อนไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ตัวเขาเข้าใจเป็นอย่างดีว่าการฝึกไม่ควรย่อหย่อนหรือไม่ควรละเลยแต่การฝึกโดยการเร่งรีบเกินไปก็ไม่ดี ดังนั้นเสี่ยวเหยียนก็เลยเปลี่ยนจากการฝึกยานไปเป็นการฝึกไม้ประทัดผาดโผน6สมานแทนการเวลาเองก็ค่อยไหลผ่านไปเรื่อยหลังจากเสี่ยวเหยียนมุ่งเน้นไปที่การฝึกไม้ประทัดผาดโผน6สมานโดยการไม่ฝึกสมาธิหรือเข้ายานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้ทำให้ถ้าไม้ประทัดผาดโผน6สมานอัคคีระแหงนั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและมีความช่ำชองมากกว่าแต่ก่อนหลายเท่าการจดจ่อกับการฝึกอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมให้ผลสำเร็จที่มากกว่าการฝึกหลายอย่างพร้อมกัน และตอนนี้การฝึกท่าไม้ประทัดผาดโผน6สมานของเสี่ยวเหยียนก็เริ่มท่องแท้ขึ้นมาเขาสามารถสร้างตาข่ายไม้ประทัดที่เขาออกหินหนืดได้ดังใจนึกโดยที่หินหนืดไม่กระทบถูกร่างแม้แต่หยดเดียวแน่นอนว่านี่ใกล้เคียงกับสิ่งที่สาธิตเอาไว้ในม้วนคัมภีร์มากยิ่งขึ้นไปอีกในช่วงที่เสี่ยวเหยียนพักผ่อนเสี่ยวเหยียนก็จะนำม้วนคัมภีร์ของอัคนีห้าห่วงออกมาศึกษาดูเพื่อทำความเข้าใจในเคล็ดวิชาการควบคุมเปลวไฟ เคล็ดบัญชาไฟเห็นชื่อแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงความหมายเพราะมีไว้เพื่อควบคุมเปลวไฟโดยเฉพาะศาสตรารับวิชาแขนงนี้เสี่ยวเหยียนแทบจะไม่เคยได้ฝึกแบบจริงๆจังๆ ถึงแม้ว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาเสี่ยวเหยียนจะใช้เปลวไฟในการโจมตีแต่การใช้นั้นก็ค่อนข้างจะดิบเถื่อนเป็นอย่างมากถ้าพูดถึงความสามารถในการบัญชาเปลวไฟเสี่ยวเหยียนยังเทียบหานเฟิงแทบไม่ได้แต่สาเหตุที่สามารถชนะหานเฟิงมาได้นั้นก็เป็นเพราะว่าใช้พลังจิตวิญญาณที่แกร่งกล้ามากกว่าคนอื่นๆในการบังคับเปลวไฟดังนั้นหลังจากที่เสี่ยวเหยียนได้สัมผัสกับเคล็ดวิชาบัญชาไฟเขาเองก็รู้สึกได้เปิดโลกที่กว้างกว่าเดิมของเขา และสารพัดวิธีการควบคุมเปลวไฟที่บันทึกอยู่ในม้วนคัมภีร์นี้ ก็จดบันทึกได้อย่างแยบยลและบอกขั้นตอนการควบคุมได้อย่างชัดเจนมากๆเปลวไฟที่มีพานุภาพร้ายกาจเพียงใช้พลังจิตวิญญาณน้อยนิดในการสำแดงออกมาเท่านั้นในช่วงที่เสี่ยวเหยียนกำลังศึกษาเคล็ดอัคนีห้าข่วงเสี่ยววิวเทียนขั้วแทบจะไม่ปรากฏตัวออกมาเลยแต่เสี่ยวเหยียนก็เข้าใจดีว่าหลังจากใช้พลังแห่งขั้วอากาศไปนั้นน่าจะทำให้สูญเสียพลังจิตวิญญาณเป็นจำนวนมากถึงแม้ว่าเสี่ยวเหยียนจะเพิ่งได้สัมผัสกับเคล็ดบัญชาไฟได้ไม่นานมานี้ แต่ชั่วดีเขาเองก็เป็นผู้แก่งกล้าที่สามารถประดิษฐ์บัวเพลิงพุทธาภิโรธที่ก่อกำเนิดจากไฟวิเศษ2ชนิดได้ดังนั้นการที่เขาศึกษาเคล็ดวิชาม้วนนี้จึงใช้เวลาไม่นานมากนักถ้าพูดกันแบบง่ายๆเคล็ดวิชาม้วนนี้ยังฝึกง่ายกว่าไม้ประทัดผาดโผน6สมานเสียอีกการที่มีพลังจิตวิญญาณแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปจึงทำให้การปรุงโอสถของเสี่ยวเหยียนและการควบคุมเปลวเพลิงของเสี่ยวเหยียนนั้นแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปหลายเท่าในเวลาต่อมาเสี่ยวเหยียนก็เริ่มเข้าสู่โลกแห่งการควบคุมเปลวเพลิงมันช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักไม่ถึง10วันความสามารถในการบังคับเปลวเพลิงของเสี่ยวเหยียนก็ช่ำชองมากยิ่งขึ้นถึงขนาดที่ว่ารุดหน้ากว่าแต่ก่อนหลายเท่าและในขณะที่เสี่ยวเหยียนกำลังสนุกอยู่กับการบัญชาเปลวเพลิงนั้น ในที่สุดก็ปรากฏเหตุการณ์การที่เสี่ยวเหยียนกำลังจะเลื่อนระดับชั้นต่อไปขึ้นมาในจังหวะที่ปรากฏเหตุการณ์จะบรรลุระดับชั้นเสี่ยวเหยียนกำลังฝึกผนึกหมาป่าไฟขึ้นมามันเป็นชั้นที่1ของเคล็ดอัคนีห้าข่วงนั่นเองหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็สลายท่ามือออกทันทีเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ถ้ำและจะบรรลุระดับพลังขั้นต่อไปภายในถ้ำแห่งนี้มีแต่ความเงียบสงบและความสะอาดสะอาดที่เสี่ยวเหยียนทำความสะอาดเป็นประจำหลังจากนั้นตัวเขาก็ทำการเรียกมุกอัคคีออกมา10กว่าเม็ดลอยอยู่เบื้องหน้าพร้อมกับการหลับตาอย่างช้าๆทันใดนั้นหัวอากาศก็เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมาพร้อมกับพลังงานมากมายพุ่งเข้าสู่ภายในร่างกายของเสี่ยวเหยียน โลกหินหนืดผืนนี้นับว่าเป็นสถานที่ฝึกยาที่ช่วยเสี่ยวเหยียนเลื่อนระดับชั้นได้อย่างสบายมากๆจะไม่ปรากฏเหตุการณ์ที่ว่าปานยุทธแห้งเหือดขึ้นมาต่อให้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเสี่ยวเหยียนก็ยังมีมุกอัคคีที่มีพลังงานธาตุไฟเก็บสะสมไว้ในแหวนบรรจุอย่างมากการเลื่อนระดับชั้นของเสี่ยวเหยียนก็จะสำฤทธิ์ผลได้อยู่ดี หลังจากที่พลังงานธาตุไฟเข้าสู่ในร่างของเสี่ยวเหยียนมากขึ้นมากขึ้นร่างกายเสี่ยวเหยียนก็เริ่มเกิดการบวมแดงขึ้นมาเหนือศีรษะยังมีควันสีขาวลอยกุ่นขึ้นมาด้วยในการเลื่อนระดับพลังของเสี่ยวเหยียนทุกครั้งจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของเสี่ยวเหยียนเล็กน้อย ในร่างกายของเสี่ยวเหยียนสถานที่ในการเก็บปานยุทธจากที่แรกเป็นสระเล็กๆก็จะกลายเป็นทะเลสาบไม่ว่าจะเป็นเส้นลมปานกระดูกกล้ามเนื้อก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเมื่อพัฒนาการของเสี่ยวเหยียนค่อยๆเข้าสู่ช่วงจุดเดือดก็ทำให้พลังงานภายในถ้ำนั้นเกิดการสั่นสะเทือนมากกว่าเดิมถึงขนาดที่ว่าทั่วรอบถ้ำแห่งนี้กลายเป็นแรงรวมของพลังงานธาตุไฟโดยมีเสี่ยวเหยียนอยู่ตรงกลางคอยดูดซับพลังงานเหล่านั้นอย่างตะกะตะกามการดูดกลืนพลังงานดังกล่าวดำเนินไปอยู่เกือบ2วันเต็มๆตอนนี้พลังงานภายในถ้ำก็เริ่มเบาบางลงไปแล้วการเลื่อนระดับชั้นคราวนี้ของเสี่ยวเหยียนใช้เวลาไปเกือบ3วันกว่าจะยุติลงไปเมื่อพลังงานธาตุไฟสายสุดท้ายเข้าสู่ร่างกายของเสี่ยวเหยียนภายในถ้ำก็กลับสู่ความสงบพลังงานแข็งแกร่งที่แผ่ออกมาก็กลับเข้าสู่ร่างกายของเสี่ยวเหยียนตอนนี้เสี่ยวเหยียนนั่งอยู่ภายในถ้ำเหมือนกับสมณะเฒ่าเข้ายานแนวนิ่งไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียวถ้าเป็นคนทั่วไปผ่านมาเห็นอาจจะคิดว่าเขาอาจจะตายระหว่างการเลื่อนระดับชั้นก็ได้บรรยากาศเงียบสงบเหล่านี้ดำเนินไปอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงในที่สุด ก็ได้ยินเสียงลมหายใจของเสี่ยวเหยียนปล่อยออกมาลมหายใจของเสี่ยวเหยียนสม่ำเสมอมากๆเสี่ยวเหยียนค่อยๆลืมตาพร้อมกับปลดปล่อยดวงตาที่เป็นประกายถ้าคนที่รู้จักเสี่ยวเหยียนอยู่ที่นี่จะบอกได้ทันทีว่าลมหายใจของเสี่ยวเหยียนตอนนี้มีความร้อนแรงมากกว่าแต่ก่อนหลังจากลืมตาขึ้นมาเสี่ยวเหยียนก็ทำการเก็บมุกอัคคีที่กองอยู่ตรงหน้าที่เตรียมไว้ในกรณีฉุกเฉินเหล่านั้นลงสู่แหวนพร้อมกับรู้สึกได้ว่าพลังฝีมือของเขาตอนนี้ทวีความแข็งกล้ามากกว่าแต่ก่อนการลุดหน้าข่าวนี้ไม่เพียงทำให้เสี่ยวเหยียนขึ้นสู่ระดับจักรพรรดิ6ดาวเท่านั้นแต่ยังทำให้พลังฝีมือมั่นคงในระดับชั้นนี้ด้วยทว่าที่สำคัญไปกว่านั้นปานยุทธภายในกายของเสี่ยวเหยียนกลับมีความร้อนแรงมากกว่าแต่ก่อนเสี่ยวเหยียนทราบดีว่านี่เป็นผลจากสถานที่ของโรคใต้หินหนืดแห่งนี้แต่โชคดีที่ในกายเสี่ยวเหยียนมีไฟวิเศษจึงทำให้พลังงานดุร้ายเหล่านั้นไม่ได้ส่งผลร้ายต่อเสี่ยวเหยียนความรู้สึกขณะพลังงานฝีมือเลื่อนสูงขึ้นช่างวิเศษจริงๆยืนอยู่หน้าถ้ำต่อนนี้เสี่ยวเหยียนกางฝ่ามือออกพร้อมกับหัวเราะด้วยความสะใจตอนนี้ในร่างกายเขาไม่ว่าจะเป็นเส้นลมปราณกระดูกเนื้อเยื่อล้วนอยู่ในสภาวะสุดยอดทั้งสิ้นเสี่ยวเหยียนคิดในใจเพียงเขาแค่กระดิกนิ้วขาหนึ่งพลังงานเหล่านี้จะทะลักทลายออกมา